อ่ะมาสายอีกละประจำเลยดูสิแต่งเนื้อแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยเธอรองเท้า ผมก็ยาวอะ ไม่เรียบร้อยผมก็ยาวเสื้อก็ไม่ได้ไปไปไปนั่งที่เรียบร้อย
เฮ้ยบ่ายนี้โดดปะ
ไม่ว่ะ กูว่าอยู่โรงเรียนแม่งสบายกว่า นอนได้
เฮ้ย มึงจะโดดจริงเหรอวะ ตอนบ่ายไปสอบนะเว้ย
เออเห็นเขาบอกว่ามีเด็กเอฟเอสอะกลับมาน่ารักนี่หว่า
จริงปะวะ
มึงสนใจมึงก็ไปจีบเองดิวะ กูจะเรียนเล่นเกมอยู่เนี่ยเอ้า
เอ๊ะคนที่พูดอะใช่คนที่เพิ่งเดินเข้ามาปะวะ
อ๋อสวัสดีค่ะอาเชิญค่ะเชิญอันนี้นะคะนักเรียนเอ่อที่เป็นนักเรียนใหม่เพิ่งมาจาก เอ เอส เอ นะคะยังไงเนี่ยก็ช่วยดูแลเพื่อนๆด้วยละกันอ่ะมา
น่ารักว่ะ
เอ้ยมานั่งด้วยดีกว่านั่งตรงกลางเลย กลางเลยเหรอ ใช่แล้ว เป็นไงบ้าง เออก็โอเคนะแบบห้องใหม่ก็เออก็ดี
เฮ้ยเราอยากกินสุดหล่ออ่ะ
แต่เราอยากทานข้าวมันไก่อะ
เฮ้ยรีบไปกันเร็วเดี๋ยวโรงอาหารเต็ม
ให้ช่วยไหม
เรารีบไปทานข้าวกันเถอะเดี๋ยวโรงอาหารเต็มนะจะไม่มีที่นั่ง
ไม่ต้องรีบหรอก เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีที่นั่งเนี่ยมานั่งกับพวกเราสี่คนก็ได้
นี่นายคิดจะจีบเพื่อนเราเหรอ พวกนายสี่คนอ่ะไปไกลพวกเราเลยนะ
อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะโอ้เซ็ง
ทำไมผู้หญิงสมัยนี้มันหาเรื่องจังวะ
เออตัวแค่นั้นน่ะยังทำปากดีอีก
ทุกสิ่ง ที่เป็นตัวเธอ ดูงดงามไปทุกอย่างเลยฉันเมื่อเมื่อสบตาเธอ เมื่อละเมอเมื่อได้เจอกันดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่ แค่มองก็สั่น
เฮ้ย อะไร
อะไรวะ
มึงชอบมิ้นท์เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรอะพอเลยพอเลย
ไอ้ไอ้ รู้นะ
เดี๋ยวอย่าไปไปไปกินข้าวกินข้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอพออย่าล้อมาเลยไปกินข้าวเลยไป
ไป
เอ้ยเห็นหนังสือสังคมเราปะมันหายไปไหนอ่ะเห็นปะ อ๋อ อืมใช่ ขอบคุณนะ
โอ้ยนี่นายคิดจะจีบเพื่อนเราอีกแล้วเหรอไปไกลเลยนะ มิ้นเราไปกันเถอะ
เอออืมอืมอืมไปไปไป
เซ็งว่ะ มีคนมาขัดขวางระหว่างกูกับมิ้นอีกแล้วไม่รู้จะทำไง
เฮ้ยมึงชอบมิ้นจริงเหรอวะ
เออดิวะแต่กูไม่รู้จะทำตัวไงวะ มันต้องเริ่มไงบ้างวะ
กูว่านะเว้ยมึงต้องการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมากเลยว่ะเอาอย่างนี้เลยกัน พรุ่งเนี้ยมึงมาเรียนแต่เช้าจัดตารางสอนมาด้วยทำการบ้านมาด้วย
มาเรียนแต่เช้าจัดตารางสอน ได้เว้ยกูจะทำให้มิ้น กูจะทำให้มิ้น กูจะทำให้มิ้น
มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี้ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
เดี๋ยวนี้หัดตั้งใจเรียนอ่านหนังสือเป็นกับเขาแล้วเหรอ ไม่ไปวิ่งตีกับเพื่อนที่สยามหรอ
นายจะหาเรื่องเพื่อนเขาทำไมอ่ะคิดว่าเรียนเก่งแล้วเท่แล้วใช่ไหมจะไปไหนก็ไปเลยไปเตี้ย
เฮ้ยมึงจะหาเรื่องเพื่อนกูเหรอ
เราไม่มีอะไร คิดว่าจะแน่สักแค่ไหนกันเชียว เจเรามีเรื่องให้นายดูอะ
ไหนมึง แน่ใจเหรอวะ
มึงเห็นไงก็งั้นแหละ
เฮียโจ มึงโดนแน่ ทีนจัดการดิเคสัตว์
เฮ้ย นายอ่ะ เอาไงวะ
แม่ง บอกมึงแล้วใช่ไหมอย่าวอนกู
แล้วมึงอ่ะมาทำอะไรวะ
กูว่ามาดูเหตุการณ์อะไรนิดหน่อยวะ มีน้ำยาแค่นี้เองเหรอวะ
เฮ้ยนั่นโจใช่ไหม
เออ
เป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นว่ะนิดนิดหน่อยหน่อย
เมื่อกี้เห็นพวกอันพวกอันธพาลรุมนายอ่ะ ทำไมนายไม่สู้กลับไปวะ
ถ้าเราสู้กลับไปอ่ะพวกนั้นก็จะกลับมาอีกว่ะ เราคงไม่อยากเราไม่อยากให้เขาต้องมาเจ็บตัวเพราะเราอีกแล้ว
งั้น เจ็บมากปะเนี่ยเดี๋ยวไปพาไปห้องพยาบาล
นิดหน่อยวะ
โอเคพาไปห้องพยาบาล
โดยเฉพาะความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะฮะนักเรียนครับรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยอาภัคทร เชิญนั่งครับนะ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยคือสมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงสามใช่ไหมครับซึ่งบ้านเมืองของเราเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงหลายประการ
เฮ้ย มึงโดนอะไรมาวะ
ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมาจาก
ไอ้เหี้ยนั่นใช่ไหม
เข้ามาของชาวตะวันตก
มันอยู่ไหน
นะฮะซึ่งชาวตะวันตกเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็น นี่
กูสบายสบาย
นี่มันห้องเรียนไม่ใช่เหรอครับทำไมไม่นั่ง ทำไมไม่นั่งเรียนครับ นะฮะ ชาวตะวันตกที่เข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกมิชชันนารีนะฮะรองมาก็คือพ่อค้ามิชชันนารีก็คือผู้เผยแพร่ศาสนานะฮะถ้าเป็นแคทอลิกเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นชาวโปรตุเกสกับฝรั่งเศสแต่ถ้าเป็นโปรเตสแตนต์นั้นก็จะเป็น
เมื่อวานเราเห็นเพียวบอกว่าธรรมดาไปบอกอะไรก็ไม่รู้
สหรัฐอเมริกา
โจก็โดนต่อยมา
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยเราว่าขนาดนั้นเลยเหรอ
เรื่องอะไรวะ
นักเรียน จะเงียบได้หรือยังครับที่นี่มันห้องเรียนนะครับตั้งใจเรียนหน่อยสิครับ นะฮะอ่ะทีนี้เนี่ย
ทำไมมันไม่ใส่แรงหมดแล้ว
ชาวตะวันตกหลายคนนะฮะเข้ามานะมีส่วนเปลี่ยน
หารด้วยเก้า c สามแล้วพอแก้มาแล้วมันจะได้หนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ดเข้าใจไหม
พระเจ้า เข้าใจแล้วหญิงเนยเก่งมาก พวกเธอมาทำอะไรกันเนี่ย
มาสอนฟิสิกส์
โอเคสอนเลยนี่มันบทอะไรเนี่ย
เรื่องการหักเหของแสงค่ะ
อ๋อ ยากไหมเนี่ย
ก็ไม่ยากหรอกเรียนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็รู้เรื่อง
โอเค เราจะสอนบทข้อไหนก่อนดีล่ะ
ดูอันนี้ก่อนไหม
โอเค ขอบคุณมาก
เฮ้ยมึงได้ที่หนึ่งว่ะ
เออขอบใจว่ะ
เฮ้ยสุดยอดจริงๆสมความตั้งใจมึงเลยว่ะเฮ้ยเยี่ยม โอ้ยธรรมดาแม่งตกไปเลยนะเว้ย
ทำไมมึงไม่บอกเขาวะ
บอกอะไรวะฮะเรื่องอะไร
กูรู้นะมึงชอบมิ้น
เปล่าไม่ได้ชอบชอบอะไร
มึงอย่ามาโกหก
เออยอมรับก็ได้วะว่ากูชอบมิ้น แต่กูว่ามันควรจะดีกว่าถ้าเราเป็นเพื่อนกันว่ะรักจริงอ่ะมันต้องรอได้เว้ย
เย้เท่จังวะ
แน่นอน
โจ
เฮ้ยเมลอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เรามีเรื่องอะไรจะคุยกับเพื่อนนาย
เฮ้ยมันมาดีเว้ยอะไรวะ ว่าไง
โจ เราขอโทษว่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเพื่อนกัน
คิดแล้วว่าฉันละลาทั้งทั้งที่ยังไม่มาไม่มาคบไม่มาหาก็มาตัดสิน จะเชื่อทำไมพิสูจน์เรื่องที่เธอได้ยินจริงไม่จริงมาสัมผัสก่อนดีไหม เอาชูบิดูจะชูบิดูดูดูที่ตรงไหนเอาว่ารักไม่จริงไม่ว่ากี่ยิงไม่นานก็ทิ้งไปแค่จับหูจับตาจับหน้าจับมือเนี่ยถือว่าเข้าใจจับให้ถูกที่ดีกว่า ไหม จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เป็นแบบไหนเมื่อจับเมื่อจับจะรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน รักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจเอารักมาจับหัวใจจะรู้อะไรมากกว่ารักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจก็เลยจะไปทั้งใจรอให้เธอรักมา